สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้คนภูคำสิพามาเฮ็ดแนวกินพี่น้องเฮ็ดแนวกินง่าย ในยังกินมาเบิ่งมาเบิ่ง นี่พี่น้องแนวกินก็ได้ อันนี้ปลาแห้งพี่น้อง สิก้อยปลาแห้งอันนี้ทอดกรอบๆพี่น้องทอดกรอบๆเนี่ย แล้วก็มาตำละเอียดละเอียด นี่พี่น้อง อยู่ในนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ มะม่วงกระเทียมพี่น้องหอมแดงตำเรียบร้อยพี่น้องตำละเอียดละเอียดเลยพี่น้อง แล้วปลาเขาทอดกรอบๆตำง่ายพี่น้องตำง่าย จากนั้นเขาก็มาใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่บักพริกกับปรุงทุกอย่างล่ะ ใส่ข้าวคั่ว บักพริกพี่น้อง ชูรส ตำให้กันซะก่อนก่อนอื่นนะ สามส่วนต้องให้ทั่วถึงเนาะจังแซ่บ เกลือบ่ได้ใส่ได้พี่น้องเด้อบ่ได้ใส่เกลือเพราะว่าอัน อยู่ในปลาแห้งก็เค็มแล้ว เอาในการแล้ว ขาดบ่ได้พี่น้องขาดบ่ได้ ประเภทก้อยคือน้ำปลาร้าพี่น้องอันนี้ใส่ปลาร้าขวดนะพี่น้อง กาวเลย ปลาแดกอ้นอันปลาแดกแล้วน้ำปลากันนะใส่น้ำปลา อันนี้ก็จะใส่หลายเด้อเพราะว่านัวแล้วในตอน ถ้าเป็นปลาแห้งก็นัวพอดีเด้อ ตำเลยบาดนี้ กินกับสมผักกุมพี่น้องวันนี้โอ้ยสิคัก ผงชูรสใส่เลยเด้อชูรสน่ะ ส่วนผักหอมนี่สิใส่วิธีการอันคนเอาพี่น้องบ่ได้ตำมันมุน เพราะว่าอยู่ในอันนี้เขาก็ตำกระเทียมกับหอมแดงอยู่แล้ว ส่วนผักหอมบัวผักหอมต่างๆนี่ สิซอยแล้วก็คนใส่เอาคือจังเขาคนก้อยธรรมดาพี่น้อง อ่ะสีเมืองบ้านเนี่ย ในการ ปรุงส่ำใดต้องหูจักว่าปลาเค็มเจ้าของ จางเค็มส่ำใดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้รู้สึกว่าอยากออก เค็มจังหน่อยปลาก็ได้ แต่ว่าเฮามาตำใส่เครื่องอันหยังเฮาแล้วมันก็สิเจือจางกับอันมะม่วงเนาะพี่น้องเนาะ เฮากินกับข้าวสิพอดีพอดี จากนั้นเฮาก็เอาใส่ซ้ำ เอามาใส่ซ้ำ เพื่อสิคนใส่ผัก
กูอยากกินเด็กไฟอีก
หอมหอมพี่น้อง หอมปลาแห้ง หน้าตาเพิ่น มานี่เฮาก็เอาหอมใส่พี่น้อง หอมหยังต่างๆใส่เลย เรียบร้อยพี่น้อง ก้อยปลาแห้ง นี่พี่น้องหน้าตาออกมาอย่างนี้แหละ มาบาดนี้พี่น้อง กินข้าวกับคนภูคำบาดนี้ เอาคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ